การช่วยเหลือ ทุเรียนเสียบข้าง ยอดกระโดง อายุ สิบห้า ปี สวัสดีครับ เจอกับผมอีกครั้งครับ KerkkraiChumwong กับช่องเกษตรบัณฑิต วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมา ตามผลและก็ช่วยเหลือกิ่ง เสียบข้างทุเรียนบ้านนะครับ เปลี่ยนยอดพันธุ์เป็นหมอนทอง ตอนที่ต้น เดิมนะครับ ทุเรียนบ้านให้ผลผลิตแล้ว ก็ผ่านไปหลายวันแล้วนะครับ ลักษณะกิ่ง พันธุ์ดีที่เอามาเสียบนะครับ ค่อนข้างจะโตได้รวดเร็วบ้างมากครับ แล้ว แขนงทุเรียนบ้านก็เริ่มจะโตขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ความสมบูรณ์ของ กิ่งพันธุ์ดีก็ค่อนข้างจะโตเร็วมาก ดังนั้นนะครับต้องมีการช่วยเหลือเขานะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเขาโตเยอะเกินไปกิ่งอาจจะหักลงมาได้นะครับ ก็นี่นะครับ ลักษณะกิ่งพันธุ์ดีจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สองกิ่ง จากวันที่เสียบไปนะครับ กิ่งจะเล็กนิดเดียว แต่สังเกตดู การเจริญเติบโตการสร้างยอดสร้างใบค่อนข้างจะโตมากครับ หากเราไม่ช่วยเหลือเขากิ่งตัวนี้นะครับ สองกิ่งนี้ก็อาจจะหักลงมาได้ และ เมื่อคืนก็เพิ่งผ่านมรสุมไปนะครับผม แต่กิ่งเสียบข้างของเราก็ยังสามารถอยู่ได้นะครับ เมื่อคืนลมแรงมากทั้งลมทั้งฝนครับผม ส่วนวิธีการที่จะช่วยเหลือและก็ ดูแลเขายังไงนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ครับผม ก็คือไม้ไผ่ เชือกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ปลดไม้ไผ่ที่เป็นตัว บังร่มเงาให้เขานะครับผม มัดไม้ไว้สักนิดนึงนะครับถ้าเกิดร่วงลงไปเดี๋ยว ต้องลงไปเก็บอีกครับ สังเกตดูยอดนะครับที่ทำการตัด ก็ ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ ก็ดูคลิปนี้ให้จบนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลานานสักนิดนึงครับ เป็นลักษณะการช่วยเหลือกิ่งพันธุ์ดีนะครับที่เราเสียบข้างติดแล้ว อันนี้จะเป็น แขนงทุเรียนบ้านนะครับถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆก็ เอาออกได้เลยครับ ถ้าอยู่ใกล้ แต่ถ้าอยู่คนละฝั่งก็สามารถไว้เสียบยอดอีกทีหนึ่งได้ครับ น่าจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ใช้ลักษณะไม้ไผ่นะครับแย่ลงไป ลักษณะแบบนี้ครับ ก็ อันที่สอง อันนี้จะเป็น แขนงทุเรียนบ้านนะครับถ้าอยู่ใกล้กับยอดพันธุ์ดีเราก็สามารถเอาออกได้เลยครับ ใช้เชือกฟางที่มีอยู่ มัด ซ้ำอีกทีครับผม ก็จะได้กิ่งลักษณะ การ พยุงข้างลักษณะแบบนี้นะครับ เอาเชือกฟางนะครับรัดเข้าไป ตรงกิ่งพันธุ์ดี สอดไปด้านล่าง เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ช่วยเหลือเขานะครับกิ่งที่แตกออกมาใหม่อาจจะหักแล้วก็ฉีกลงมาได้ ก็ใช้การเชือกฟาง มัดเพิ่มความแข็งแรงให้อีกทีหนึ่ง ลักษณะแบบนี้ครับ ก็ค่อนข้างจะลำบากสักนิดนะครับเพราะว่าอยู่สูงเกือบยี่สิบเมตรครับผม วันนี้ก็ใส่สัก สองเส้นก่อนนะครับต่อหนึ่งยอด พยายามอย่าให้โดนใบนะครับ ใบอ่อนตัวนี้นะครับที่เขากำลังแตกใหม่ออกมา ให้โดนเฉพาะบริเวณกิ่งครับผม อาจจะมีเสียงรบกวนสักนิดนะครับ เพราะว่าเมื่อคืน ไม้ยางนะครับ โค่นไปหลายต้นเลยครับ ส่วนแปลงทุเรียนก็ ของผมเองไม่ไม่ล้มนะครับ แต่ว่าของท่านอื่นก็ล้มกันบ้างครับ โดนพิษ ปลาบึกเข้าไปครับผม ก็มัดลักษณะแบบนี้ครับ เรียบร้อยครับ เราช่วยพยุง กิ่งไม่หักแล้วก็ฉีก เสร็จไปหนึ่งกิ่งครับ ก็กิ่งที่สอง กิ่งที่สองจะทำยากสักนิดนึง เพราะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามไม่มีกิ่งให้ผมเหยียบซะด้วยครับ จริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆเสียบติดแล้วนะครับ ก็ เอาไว้สักกิ่งหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไว้สองกิ่ง แต่ต้นนี้ผมจะลองทดลองไว้สองกิ่งดูบ้างว่าจะเป็นเช่นไร ถ้าเกิดแออัดเกินไปก็คงต้องเอาออกสักกิ่งหนึ่งนะครับ มัดหลวมๆนะครับ อย่าใช้การดึงแรงจนเกินไป เพราะเดี๋ยวเนื้อเขาจะฉีกครับผม มัดแบบหลวมๆ อีกสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็ต้องขึ้นมา ดูอีกสักครั้งหนึ่ง เพราะว่ากิ่งเขาจะโตเร็วมาก เดี๋ยวตรงเชือกฟางตรงนี้นะครับ เขาจะรัดจนกิ่ว ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ กิ่งนี้รู้สึกว่าจะมัดแรงไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เขาจะกิ่วได้ครับ ต้องให้หลวมไว้ก่อนครับ ให้หลวมๆเอาไว้ ก็ ต้อง ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดเพราะว่าการถ่ายทำค่อนข้างจะสูงก็ดูลำบากสักนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ นี่นะครับ ลักษณะจะเป็นเช่นนี้ครับผม เป็นการพยุงกิ่งพันธุ์ดีที่เราได้ทำการเสียบข้างติดแล้วนะครับ ส่วนตอ เดิมจะเป็นเช่นไร จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อีกสักประมาณ หนึ่งอาทิตย์ เดี๋ยวผมจะทำตามมา ช่วยเหลือเขาอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าเกิดเราเสียบ ติดแล้วนะครับ ลักษณะแบบนี้ครับผม ก็ประมาณไม่เกินสามปี ทุเรียนพันธุ์ดีที่เราเสียบข้างไว้ก็น่าจะให้ผลผลิตแล้วครับผม เรียบร้อยครับสำหรับเทคนิคการช่วยเหลือ กิ่งพันธุ์ดีที่ทำการเสียบข้างทุเรียนบ้านเป็นหมอนทองอายุ สิบห้า ปี ขอบคุณมากนะครับในการรับชม ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้สร้างได้สร้างสรรค์วิดีโอ ที่ดีๆต่อไปในอนาคต ครับผม สวัสดีครับ